แล้วได้ตัวของทางนักสเลเยอร์ไปครับจะผลักมาอย่างสวยงามต้องวิ่งหนีก่อนแล้วโดนผลักเข้าไป XDSC อย่างสวยรู้จักนนทนาหรือเปล่า
ผลักสาม เอาดิ ก็มาดิ ผลักสามอ่ะโอ้
แชมป์ LG ก็ตกรอบไปแล้ว และแชมป์ GCS ก็แพ้ทีมจากลีกเดียวกัน ตอนนี้เหลือเพียงแค่พวกเราเท่านั้นที่ยังไร้พ่าย และเราจะคว้าแชมป์มาให้ได้
เราเอาชนะทีมแชมป์อย่างไซง่อนแฟนทอมและฮ่องกงแอตติจูดได้
ยำกำบอมเข้าไปจากน้องแบงค์โอ้โหบอกเลยว่าหน้าสั่น
มาเลย
ครั้งนี้มันถึงตาแชมป์อย่าง Talon แล้ว
สี่ยกสองแล้วเอียงลงมาตรงนี้ซัดมาต่อตายไปก่อนดิเฮเลนโดนไปก่อนหนึ่งแล้วตีจะไปไหนไปไหน
我曾经带着电脑拿到他们唯一一座世界冠军，而现在我会把它带走。
这是我们第一次走到这么远，那些过去的就让它留在过去吧。而现在，我们是 GCS 新时代。
ไหนเลี้ยวมาเข้าไปข้างในแล้วปังใส่โอ้ยแล้วแบบนี้หมดตี้ครับ
เบี้ยตัวนี้เป็นม้ามืดที่กำลังจะกลายเป็นควีน แต่เราจะขัดขวางพวกเขา ลุกคาด
พวกเขาเป็นยักษ์ใหญ่ทั้ง RPL และ AIC แต่เราจะเขียนเรื่องราวขึ้นมาใหม่ ซึ่งเรื่องนี้ยักษ์จะไม่ชนะ
นี่คือชีวิตจริง ระวังตัวไว้ให้ดี เพราะครั้งต่อไปที่คุณร้องไห้ มันจะไม่ใช่น้ำตาแห่งความสุข
现在他们正在为世界冠军而战，但首先我们会先处理一下大前辈。
加油，我的影子，别让他们太想念我。
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย